สวัสดีค่ะ วันนี้มิสเตอร์เคมีทริคการเปิดฝาขวดมาแชร์กันค่ะ จะเป็นการเปิดฝาขวดสูงแบบนี้ กระปุกแบบนี้ อุปกรณ์สองอย่างที่ใช้ได้จะมีกรรไกรหรือช้อนที่มีทุกบ้านกันค่ะ แต่ถ้าใช้ช้อนจะต้องใช้ช้อนที่มีความแข็งแรงนิดนึงนะคะ เราจะใช้สันกรรไกรหรือสันช้อนเคาะบริเวณขอบฝาประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ เพื่อให้อากาศเข้าไปนิดนึงนะคะ จะทำให้เปิดง่ายขึ้น จากนั้นก็หมุนเปิดฝาได้เลย แค่นี้เราก็จะได้กระปุกสำหรับใช้ทำอาหารได้แล้ว ต่อมาจะเป็นขวดสูงนะคะ แบบนี้ แกะพลาสติกออกก่อน ใช้สันช้อนเคาะที่ขอบฝาเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ จากนั้นหมุนฝาเปิดได้เลย เสร็จแล้วก็นำไปทำอาหารได้เลยนะคะ หากใครชอบเทคนิคแบบนี้ หรือเคยใช้เทคนิคเดียวกัน สามารถกดใจกันเข้ามาได้นะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้เคล็ดลับก้นครัวแบบนี้อีก อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้แชร์เทคนิคใหม่ๆกันด้วยนะ บ๊ายบาย